องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับได้เปิดงานเสน่ห์เมืองชลครั้งที่ 4 เป็นการเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรีให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ที่สวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานครับเปิดงานเสน่ห์เมืองชลครั้งที่ 4 เพื่อเป็นการส่งเสริมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในแต่ละอำเภอของจังหวัดชลบุรีให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 สิงหาคม 2566 นี้ ก็มีตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมเป็นจำนวนมากครับ งานนี้นะครับจัดขึ้นก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีครับให้เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางมากขึ้น และก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละอำเภอของจังหวัดชลบุรีให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์วิถีชีวิตวิถีถิ่นและอาหารการกินให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เรียกว่าเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนครับเปิดโอกาสให้ประชาชนในชุมชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการท้องถิ่นของตนเองด้วย และก็ยังเป็นการช่วยกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวในประเทศสนใจเดินทางมาเที่ยวในจังหวัดชลบุรีเป็นการสร้างรายได้ครับให้กับประชาชนในท้องถิ่นและยังส่งผลให้เกิดเศรษฐกิจชุมชนการเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดและก็ในภาพรวมของประเทศได้ดียิ่งขึ้น ภายในงานนะครับจะมีการจัดบูธกิจกรรมชุมชนเวิร์กช็อปสินค้าพื้นบ้านร้านค้าชุมชน food truck การแสดงรูปภาพถ่ายย้อนยุคของเมืองศรีราชานี่ได้เห็นภาพย้อนยุคก็งานนี้แหละครับการจำลองประเพณีกองข้าวการแสดงรำวงย้อนยุคก็มีบูธกิจกรรมสาธิตการแสดงต่างๆทางวัฒนธรรมการแสดงบนเวทีมีดนตรีมีกวีศิลป์การแข่งขันชกมวยตับจากครับการแสดงแสงสีเสียงรวมถึงคอนเสิร์ตจากศิลปินก็มีคุณเต้ยอภิวัฒน์ศิลปิน1มิลครับศิลปินแว่นใหญ่แล้วก็มี มูลโมนิกเนี่ยก็มาครับงานนี้แหละ